มาถึงช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บกันบ้างโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักเทคนิคของ Maybank วันนี้แนะนำมา สอง ตัวนะครับ ตัวแรกในตัวของ เอ พี นะครับรูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์คุณอภิวัฒน์บอกว่าภาพรวมยังแข็งแกร่งนะครับให้แนวรับที่ สิบเอ็ดบาทเก้าสิบสตางค์สำหรับแนวรับถัดไปที่ สิบเอ็ดบาทหกสิบสตางค์และแนวต้านอยู่ที่ สิบสองบาทเจ็ดสิบสตางค์แนวต้านถัดไปที่ สิบสาม บาท วันนี้ราคาหุ้นของ เอ พี ปิดที่ สิบสองบาทสี่สิบสตางค์เพิ่มขึ้น ยี่สิบ สตางค์คิดเป็น หนึ่งจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนแซบสองที่คุณอภิวัฒน์แนะนำนั่นคือตัวของ ฮาน่านะครับรูปแบบของกราฟแล้ว คุณอภิวัฒน์บอกว่า trading ครับระยะสั้นนะครับเรียกว่าระยะสั้นที่สามารถ trading ได้นะครับให้แนวรับที่ สี่สิบเจ็ด บาท แนวรับไปที่ สี่สิบห้า บาทเจ็ดสิบห้า สตางค์สำหรับแนวต้านอยู่ที่ สี่สิบแปด บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์แนวต้านถัดไปที่ ห้าสิบ บาท ห้าสิบ สตางค์วันนี้ราคาหุ้นของฮาน่าปิดที่ สี่สิบเจ็ด บาท ยี่สิบห้า สตางค์ลดลง เจ็ดสิบห้า สตางค์คิดเป็น หนึ่งจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ถ้าเกิดนักลงทุนที่ชอบฝากไลค์ฝากแชร์ ในส่วนของ Facebook HOONINSIDE และก็ช่อง YouTube HOONINSIDE ถ้าเกิดอยากติดตามข้อมูลข่าวสารแบบเรียลไทม์สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE ดอท คอม รวมถึงสื่อโซเชียลมีเดียอื่นไม่ว่าจะเป็นตัวของ TikTok นะครับ ไอ จี Telegram สำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขออำลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับผม